Manga Soli ฝากกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะคะ
19 พฤษภาคม 2025
แกจะทำอะไร นี่แก มือของฉัน
ชิ ช่างเป็นกระดูกสันดานต่ำจริงๆ
เจียงซาน หัวหน้าหน่วยรบพิเศษหลงถู รหัส หมาป่าเดียวดาย
ยังไงสุดท้ายก็ต้องพูดอยู่ดี สารภาพเร็วหน่อย ฉันจะให้แกได้ตายสบายๆ
ช่างเถอะครับ สอบสวนด้วยการทรมานระดับนี้มาละเมิดวินัยแล้ว
วินัยงี่เง่าอะไร พี่น้องตั้งมากมาย จะปล่อยให้ตายเปล่างั้นหรอ ไอ้หมอนั่นซ่อนตัวอยู่ในตึกนี้ วันนี้ฉันต้องฉีกมันเป็นชิ้นๆให้ได้ รหัสผ่านไปชั้นบนสุด บอกมา ฉันจะให้แกตายสบายๆคุ้มกันฉันด้วย
หัวหน้าเจียงในที่สุดคุณก็มาสักที ปล่อยให้ฉันรอตั้งนาน
คุณเฉินอยากจะเจอฉันขนาดนั้นเลยหรอ คุณเบื่อชีวิตแล้วหรือไง ฉันบอกแล้วว่าจะจับคุณด้วยมือของฉันเอง ฉีกคุณเป็นชิ้นๆ แล้วโยนให้หมากิน
หัวหน้าเจียง คุณคิดว่าต้นฉันจนมุมแล้วหรอ
หัวเราะบ้าอะไร กำลังเสริมของเราจะมาถึงเร็วๆนี้ คุณหนีไม่รอดแน่
หัวหน้าเจียง คุณคิดผิดแล้ว จะไม่มีกำลังเสริมมาหรอก
หัวหน้า ขอโทษครับ
คนที่สมองมีแต่กล้ามเนื้ออย่างคุณ คงไม่เข้าใจศิลปะแห่งกลยุทธ์หรอก แต่ชาติหน้าคุณจะมีเวลาอีกมาก ให้ได้คิดเรื่องพวกนี้
ไอ้สารเลว อย่าคิดว่า ที่แท้ ตั้งแต่แรกทุกอย่างก็เป็นกับดัก กับดักที่ฝังทั้งหน่วยลงถู ลงหลุมศพ ถ้าฉันรู้มาก่อน ควรยิงไอ้เวรนั่นทิ้งตั้งแต่แรก แม้จะใช้ทุกวิธี ใช้ทั้งชีวิตฉันต่อสู้กับอาชญากรรม แต่กลับไม่รู้เลยว่าอาชญากรรมที่แท้จริงอยู่ข้างตัวนี่เอง ถ้าย้อนกลับไปได้อีกครั้ง ฉันจะฆ่าไอ้สารเลวนั่นให้ตาย จะเป็นไปได้ยังไง ที่จะย้อนเวลากลับไป
เพื่อนนักเรียน เพื่อนนักเรียนเป็นอะไรไหม ฉันไม่ใช่คนโรคจิตนะ ไม่ได้แอบดูนายเข้าห้องน้ำ แค่เห็นนายยืนนิ่งอยู่นาน มันน่ากลัวนิดหน่อย
นายเป็นนักเรียนหรอ
ถามอะไรแปลกๆ ฉันก็เป็นนักเรียนสิ
เหลวไหล รังโจรที่อาชญากรซ่อนตัว จะมีนักเรียนได้ยังไง
นายพูดอะไรเนี่ย นี่มันโรงเรียนนะ
โรงเรียนงั้นหรอ วันนี้ปีอะไร เดือนอะไร วันอะไร
วันนี้วันที่ 13 เมษายน 2015 พี่ชาย ไปพบที่ปรึกษาจิตวิทยาหน่อยดีไหม ดูแปลกๆแฮะ
ปี 2015 นี่ฉัน เกิดใหม่แล้ว เกิดใหม่ย้อนกลับไปเมื่อ10 ปีก่อน ในเมื่อฉันยังไม่ตาย งั้นคนที่จะตายก็คือพวกแก
ฉันบอกเธอเลยนะ เมื่อวานรายการวาไรตี้นั่น
มีพี่ชายสุดหล่อของฉันด้วย
ใช่ หล่อมากเลย
มองอะไร เราไม่ได้พูดว่านายหล่อซะหน่อย
ยืนพึมพำอยู่หน้าห้องน้ำคนเดียว แล้วยังเลือดกำเดาไหลอีก น่าขยะแขยง
พอเถอะ ไปอาบน้ำกันดีกว่า
วันนี้วันที่ 13 เมษายน ฉันจำได้ว่าวันนี้ เหมือนจะเกิดเหตุการณ์ร้ายแรงมากเรื่องหนึ่ง ในเมื่อจะเขียนชีวิตใหม่ ก็เริ่มจากตรงนี้เลยแล้วกัน โศกนาฏกรรมมากมายที่เกิดขึ้น มักเต็มไปด้วยเรื่องบังเอิญ
หน้าโรงเรียนมีพวกอันธพาลหรอ
เด็กห้องข้าง ๆ ก็เจอมาเมื่อวาน
โทษที ฉันขอเข้าไปตักน้ำได้ไหม ตึกเรียนฝั่งนั้นน้ำไม่ไหล
น้ำไม่ไหลอีกแล้วหรอ โรงเรียนเฮงซวยจริง ๆ
อย่ามามองซี้ซั้วนะ
จะเป็นไปได้ยังไง ตอนนั้นก็ที่ห้องน้ำตรงนี้นี่แหละ
ว่าแต่เธออาบน้ำช้าจัง ตอนนี้กี่โมงแล้ว
แต่สิ่งที่ประกอบขึ้นเป็นความบังเอิญ คือความขี้ขลาด
ช่วยด้วย มีคนโรคจิตแอบดูผู้หญิงอาบน้ำ
ใช่เลย วันนี้แหละ บ่ายโมง 15 นาที ช่วงเวลานั้น ที่เคยกำหนดชะตาชีวิตของฉัน 12 เมษายน 2015 เกิดคดีข่มขืนขึ้นในโรงเรียน วันนั้นมีคนโรคจิตแอบดูในโรงอาบน้ำ พอถูกคนพบเข้าก็แตกตื่นหนีเอาตัวรอด จริงๆแล้ว ฉันมีโอกาสหยุดโศกนาฏกรรมที่ตามมา แต่ในตอนนั้นฉันเต็มไปด้วยความกลัว ชายคนนั้นหนีเข้าไปในห้องอาบน้ำหญิง แล้วก่อเหตุข่มขืนเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่กำลังอาบน้ำอยู่ ต่อมาเด็กผู้หญิงคนนั้นย้ายโรงเรียน และก็ไม่มีข่าวคราวอีกเลย เหตุการณ์นี้ถูกลืมไปอย่างรวดเร็วโดยทุกคน เรื่องนี้ถูกทุกคนลืมไปอย่างรวดเร็ว แต่กลับกลายเป็นปมในใจของฉัน สุดท้ายฉันเรียนไม่จบ และลาออกไปเข้ากองทัพ หลังจากเข้าหน่วยรบพิเศษ ฉันถูกเตือนหลายครั้งเพราะละเมิดวินัย แต่ความโกรธในใจของฉันก็ไม่เคยดับลง ฉันไม่เข้าใจเลย ทำไมสัตว์เดรัจฉานที่ทำลายชีวิตคนอื่น ถึงสามารถใช้ชีวิตอย่างไร้ยางอายได้ขนาดนั้น ไม่นาน ฉันก็ถูกเรียกว่า หมาป่าเดียวดาย
อย่าปล่อยให้มันหนีไป จับมันให้ได้
ตามหลักแล้ว หลังจากเกิดใหม่ ฉันควรไปหาเฉินเส้าก่อน แล้วทุบหัวมันให้แหลก
อย่าเข้ามาอยากตายหรือไง ใส่หัวไปให้หมด
แต่ก่อนหน้านั้น ฉันอยากชดเชยความเสียใจบางอย่างในชีวิตก่อน วิธีรับมือคนชั่วที่ดีที่สุด คือใช้ความรุนแรงสยบความรุนแรง ครั้งนี้ฉันจะไม่ปล่อยให้แกสมหวังอีกแล้ว หลบไปให้หมด
ใครกัน ฉันจะฆ่ามัน
โดนเตะเข้าไปยังยืนได้อีก ต่อไปฉันต้องฝึกให้หนักขึ้นแล้ว
ไอ้เด็กเวร ตายซะ
ไอ้สารเลว ไม่ว่าจะผ่านไปนานแค่ไหน พอเห็นหน้าแก มันก็ทำให้ฉันรู้สึกขยะแขยงเสมอ
เพื่อนนักเรียน ถ้าเธอต่อยเขาต่อไป เขาอาจตายได้นะ
ใช่แล้ว ก็คือเธอ
ถึงเธอจะทำเพื่อช่วยคน แต่เธอมองฉันแบบนี้ มันน่าอายอยู่นะ มังงะโซลี ฝากกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะคะ